อ่าโคของกาซิช่อง hana piggy thai ผมโอเควันนี้เราอยู่ใน map ใหม่ที่มันเป็น obby นะ โอเคไหนก็ไหนมา ทำการเล่นฟูใน obby กันเลย อ่ะพร้อมกัน กด E เรียบร้อยครับแล้วเราทำไมกูซิมันนี่ อ๋อนี่ไง โอเค แล้วค่อยไปแล้วเพราะว่าเดี๋ยว อึ๊บโอเคได้ละอืม สบายมากครับผม หวังว่าจะสบายต่อนะ โอเคอึ๊บไปละ อ้าวเฉีย ไม่อยากเส้นดีวะเออชอบ โอเคมาเลย
เลี้ยงคนนั้นถึงฆ่าเอง
หนึ่งสองสามไปเลย
ยิงก็ตายเลี้ยงเขาอายุสั้น
เดี๋ยวมอชาไปเลยครับผม
มันไม่ได้ตายยิงนะหัวขาดหัวขาดตาย
อ่าโอเค
แล้วไม่เสียดายไม่ทำเพศเลย ละอย่างหมาได้เกิดเพศ
เสียงมันดังเกินไปตอนนี้
กัดคนกัดหมูไม่ได้คน
เสียงหูฟังผมว่าจะดังเกินไปไหม โอเคครับผม โอเค โอเคผมอ่ะทุกคนอาจจะไม่ค่อยเห็นเห็นผมเล่นแบบอื่นใช่ไหม แล้วคนคิดว่าผมผมติด Piggy มากใช่ไหม ใช่ติด Piggy ก็จริงอยู่แต่ผมก็เล่นแบบอื่นบ้างนะบางทีอะ อย่างแบบบาร์โก้อื่นนะอย่างเช่นแบบเนี้ย คือผมชอบเล่นแบบบาร์โก้เว้ย ไม่เป็นไร คือ Piggy ทำไมผมถึงชอบเพราะว่ามันเป็นสายสายล่าไง ผมเป็นสายล่าแล้วโอเคโอเค แอะ เดี๋ยวอเดี๋ยวเราใช้พี่นี้ก่อนไอ้เนี่ย เดี๋ยวไอ้นะ ไก่เละนี่ไก่เละไก่อะไรยะ ไก่อะไรดีไก่อะไรดีไปละเอ้ยได้ละ โอเคเราก็ไปไปไป ไปคอยคอยส่งให้จบนะ โอเค
มันเลี้ยงก็ไม่ทันกันแล้วมันแพงแล้วอย่างเงี้ย
โอเคทุกคนไปไปไป
ลูกหนูก็แพง
อ่ะไปเข้ากันไปเลย
ใช่
ว้าวเนี่ยเนี่ย
แพงแล้วหัวอาหารก็ขึ้น
อะไรอะไร อะไร อะไรวะอ๋อ อ๋อนี่นี่ อะไร นานี้ตอนนี้ ถ้าใครเห็นผมเกมมันหนักๆหน่อยก็ไม่ต้องเอะนะ โอเคมาเลย เอาแต่เป็นผู้หญิงเขาทำไมต้องมาทำอะไรแบบนี้เนี่ย แล้วก็แบกไปอีกแบบนึงไม่งง มันรักต้องกัน เงียบไปอะ ว้าว เกมพี แล้วกูจะโว้ทำไม นั่นดิ ไปละ ไปแล้ว นี่ครับผมทุกคน ว้าวว้าวว้าวอ้าวตาย โอเค perfect แล้วคนไปมา ไปได้เลย โอเคพอได้อยู่พอได้อยู่ อึ๊บไปหนึ่ง โอเครออันหนึ่งรออันหนึ่ง อึ๊บอ่ะ โอเคการกดลงผมมันจะไม่นี่ไง ขอจะประมาทนิดนึงนะ ต้องเอามองเพชร แล้วประเด็นคือมันไม่มันไม่มีหนาม อย่างนะ อะไรวะเนี่ย ที เอ็น ที พอเข้าใจแต่นั่นคืออะไร เทซ้ายเหรอ แอะ เขาต้องกัดอะไรดีนั้นน้ำสีทำว่าอะไรวะ น้ำมันเยอะน้ำมัน น้ำมันชัวร์ ว่าน้ำมันอะ เหนื่อยมันก็น้ำมันชัด อ่ะฮะเราได้ทอง โอ้ แอบ โอ้ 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 แล้วก็ไปเลย แอะ ว่าไม่โดนนะ ก็ว่าไม่โดนแล้วนะแต่ทำไมโดนอ่ะโดนเหรอ ก็ข้างล่างมันไม่โดนแล้วนะฮัลโหล โอเคแล้วหนึ่งโอเคแล้วผมสู้ แตกหนึ่งจะไม่สวย อึ๊บเอาวงก็ได้ อึ๊บไป เอาให้แล้วเราไปโรงงานตุ๊กตาผีสิงใช่ไหม เราก็มาเล่นมากกว่านี้มากกว่า ก็ผมยังเล่นมากกว่าไม่เสร็จนะคือมันเหมือนกับเขากิวกิวไอ้แต่ แต่ผมไม่อยากให้แล้ว ตอนนี้ผมอยากเล่นอะ ไอ้ยามังงู แล้วทำไมนี่มันฟ้าแบบนี้
โอ้ต้องการอีก
เป็นเสียงน้ำไหลที่ดูแบบเออก็จะค่อนข้างมาก แอบไปก่อนนะ โอเคผมเช่า อ้าวโดนเหรอ ผมไม่คิดว่ามันจะโดนนะ เออ โอเคผมจะไปแบบเร็วๆนะคะ อึ๊บอึ๊บ อึ๊บอึ๊บ แมงป่องแมงป่องแมงป่อง แมงป่อง คอยเก็บแมงป่อง โอ้โห ไปขนาดนี้เอาจริงๆว้าย คงต้องแต่แล้วดีคนจริง ไหนว่าให้หางเนาะ เอาให้หางไปเลยไปละ อึบไป เออ อึบไป แล้วก็ไป ฮะ ข้ามปากงูเลยนะ โหไข่ เต็มเลย นี่ของแท้ พิษดีแท้จริง ว้าว ว้าว ว้าวว้าวสมอง ว้าวสมอง ว้าวกระดูกว้าวสมอง มาแล้วเนี่ย นั่นท้องงูด้วย นั่นในท้องงูหรือถ้ำ โอเค มาจาก เข้าใจได้ อ่ะ เฮ้ย โหแบบนี้ก็ได้เหรอ ไม่คิดว่ามันจะแบบนี้นะ โอเคพร้อมหนึ่งสอง โอ้ย <laughs> ไม่ยากยากอ่ะ หายากมากอ่ะจริง ผมต้องทำไงให้ให้มันไม่เนี่ย ยังงงอยู่ มันต้องกดกระโดดแล้วไปอ่ะ คือมันต้องมาทำไงอ่ะฮัลโหล อ่าถือได้สิบหกแล้วแต่ยังไม่รู้ว่าต้องทำไง อะ อันนี้ใครไม่เข้าใจครับผม โอ้เชี่ย ว่าไม่เนี่ยนะ ฮัลโหล ทำไงเนี่ย อาจจะเข้าใจว่ามันต้องทำไงอ่ะ โอ้ยเชี่ย ทำไงอ่ะ ทำไมผมทำเอียงขนาดนั้น มันต้องเข้าไปแต่มีอีวัวนี่ขวาง แต่ที่เชี่ยมากเลยเว้ยคน ผมต้องทำไงถึงถึงถึงมันจะเนี่ย เออก็ก็ส่วนนี้แต่มันต้องทำไงอ่ะ มันต้องทำไงถึงจะเนี่ยคนผมอยากรู้มากเลย ถ้าพอรู้ที่ไหม โอเคผมจะนี่ก่อนแล้วก็ไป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 เลยเอา โอเคเยี่ยมเลย โอเค เดี๋ยวเอาไงก่อน สามารถนี่ไหมเออได้อยู่ ผมลองนี่ก่อนนะ ลองได้ไหม เออได้ว่ะได้ว่ะเออได้ มันจะกระโดดไม่ได้เลยว่ะเออใช่ โอเค เดี๋ยวก็ต้องค่อยๆไปดิ อืม ไม่ยากอ่ะ ผมไม่ค่อยเล่นบากัวเอาได้ละ ผมไม่ค่อยเล่นบากัวคนจริงผมพูดเลย พูดได้เลยว่าผมไม่ค่อยเล่นปลากัวจริงๆ เอาเชียไปละ กลัวไปละ ผมจะลองให้มันเข้าคอกเว้ย ซึ่งมันเป็นแผลของผมอะ ลองให้มันลองผมจะลองให้ เข้าคอกดูนะว่าได้ป่ะนะ เออ เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว เข้าแล้วเข้าแล้วก็ไปแล้วไปแล้วอุ้ยได้แล้ว เออเออได้แล้วอุ้ยเฮ้ยเจ๋งอ่ะ คลิปไปอะพอปะ เออเวลาพออยู่พอได้อยู่ โอเคทำไมต่อก็คือรอเหรอ เอ้ยอ๋อ เฮ้ยเจ๋งว่ะ โอ้ข้างหน้าแม่งมีแมงป่อง โคตรสุด ขอใช้เวลาวัวกับวัวเชี่ยนั่นนานๆโต ไป เจ๊ แล้วผมก็ต้องมาลองมากับไอ้พวกเด็กป้าบ้าบอคอแตกนี่ด้วย แล้วผมต้องค่อยไปนะ เอาแช่ไหมแค่นี้ยังโดน แค่ไปเลย นี่ เฮ้ยถึงแล้วทุกคน เฮ้ยหัวฟ้าแล้วทุกคน ใช่ไหม ไม่ใช่ อ๋อ จับสีหัว โอ้ยได้อยู่เลย เฮ้ยดูดี ถ้างั้นเดี๋ยวคิดก่อนทุกคนบ๊ายบาย คิดละบ๊ายบายทุกคน